พี่ปายโทรหาพี่นกหน่อย
ได้ดูซิมันอยู่ไหนไอ้นุ๊ก
หน้าหนาวแล้วเดินปีนี้เธอไปกอดใคร มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยนุกเกอร์
ครับ
เอา
แม่จ๋าฝากบอก ไปแฟนหนูด้วยนะ
ว่า
เขาหนูคิดถึงเขาแม่
หรอ
หนูคิดถึงไป
ป้าคุณสิว่าเป็นตาฮักนั่นเพิ่นเว้าหนูนะ
เพิ่นสิว่าเพิ่นน่ารักเนี่ยเพิ่นเบาหนูเอาหยัง
หนูคิดถึงไปแม่
หรอเขาคิดถึงไหมล่ะคิดถึงเขาไหมปาย
ไม่ไม่ไม่
ไม่หรอก
คุณรู้ไหมว่าเขาเผาคุณน่ะ
ใคร
นั่นนี่ไง
เขาคนนี้แหละตัวเองเขาแม่นี่แหละ
อะไร
แกทำอะไรในห้องน้ำ
ทำตอนไหน
เอาแกทำอะไรในห้องน้ำเวลาแกเข้าไปอาบน้ำทำไมแกอาบนานจัง
เออ
เอา ก็ต้อง ทำให้สะอาดสักหน่อย
โอ๊ยทำอะไรวะให้สะอาดอ่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวไปเขาจะไม่ชอบ
โอ้แล้วไปต่อมาเป็นนี่
ไปทำไงอ่ะมันเลื่อนยังไง
ต้องถามไปนะครับแม่ ว่านุกทำอะไร
หรอ
ไปเขาจะรู้หมด
แกไปทำอะไรในห้องน้ำลูกเกอร์
อืม
หายไปนานๆนะแล้วให้ผู้หญิงเขาเอ้ยให้แฟนรอ
อาบน้ำไง
ให้ผู้หญิงพะนะใช่ว่าปายเป็นผู้หญิงไม่ได้อ่ะปายต้องเป็นผู้ชาย
เออ
ทำไมผู้หญิงอย่างเธออ่ะอาบน้ำนานแล้วให้ผู้ชายเขารอ
เออ
มันก็อาบน้ำกันแหละแม่
โอ้มันก็อาบไม่นานเท่าแกหรอก แกดิทำอะไรในนั้นเอาบอกสิเนี่ยทุกคนรอฟังอยู่แกทำอะไรในนั้น
ไอ้
ขั้นตอนการอาบน้ำของแกอะ
อ๋ออันดับแรกเข้าไปในห้องน้ำ อันดับแรกเลยจะล้างหน้าก่อนด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาด
เออแล้ว
ล้างออกให้มันหมดก่อน แล้วก็อันดับที่สองคือแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วปั๊บ
กลับมาล้างหน้าอีกที
ผมสระผมเสร็จแล้วแล้วกลับเอาโฟมล้างหน้ามาล้างหน้า
เออ
อ๋อ ล้างหน้าสองรอบ
ล้างหน้าเสร็จแล้ว ที่นี่ก็อาบน้ำถูสบู่ ถูสบู่เสร็จแล้วก็ มากลับมาล้างหน้าด้วยน้ำก๊อกอีก
เออล้างหน้าสามรอบ
ล้างหน้าสามรอบเลยเหรอ
ล้างหน้าด้วยน้ำก๊อกอีก น้ำก๊อกเย็นๆอ่ะล้างหน้าให้น้ำมันตื่นตัว
เออ
เออ
แต่ที่นี่ก็ เช็ดแล้วแล้วก็เช็ดตัวในห้องน้ำให้มันแล้วก่อนแล้วก็ค่อยออกมา
อืม
โหล้างหน้าสี่รอบอ่ะ
ล้างหน้าสี่รอบแหละเพราะว่าหน้าเป็นคนที่แพ้ง่ายไงแม่
หรอมันใช่หรอดูแต่ล้างหน้าดูเหมือนไม่ถูอย่างอื่นเลยอ่ะอย่างอื่นก็ยังสกปรกเหมือนเดิม
ไม่กูอยู่แต่ไม่กล้าพูดไง
เออ
อ๋อเหรอ ถูอยู่เนาะปายเขาถูอยู่ลูก
เอ้ยถู
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกไปเขาสะอาดอยู่แล้วครับไป
อ๋อแล้ว
เออก็โทรมาแซวเฉยๆนี่แหละเมื่อไหร่จะกลับ
เออ
ครับตอนนี้แหละครับเพราะว่าไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะไปหาผู้หญิงคนอื่นน่ะรักลูกสาวแม่คนเดียวแหละ
โอเค